สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ Yayak พามาอีกแล้วมาเก็บเห็ดนะคะ ไปหากันเลยค่ะ ว่าสิมีเห็ดบ่ป่านี่ ขึ้นยังเนาะเห็ดนี่ บ่รู้ว่ามันขึ้นหรือยังค่ะ เพราะว่าอัน ป่านี่มันอยู่ไหนเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นป่ารอบบ้านอีกละค่ะ ช่วงนี้ Yayak หาป่าแถวบ้านเพราะว่ามัน เห็ดขึ้น ป่าแถวบ้าน แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เห็นเห็ด เขายังหาเป็นน้ำกันเนาะค่ะ สิมีบ่ ไปค่ะพี่น้อง ไปหาเห็ด เริ่มเมื่อยแล้ว Yayak ป่านี้บ่ค่อยมีเห็ด ย่างไก่ ป่านี้ย่างหลายเด้อค่ะเบิ่งของจะมาเห็น ของจะสิเห็นเห็ด ย่างมาตั้งไก่ แต่ว่าเห็ดป่านี่ขายใหญ่ดีดีค่ะ ไปหาต่อกันเลยค่ะ บ่รู้ว่าสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่ง เห็ดกำลังขึ้น ดอกน้อยๆเต็ม เห็ดดอกน้อยๆเต็มค่ะเบิ่งเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดมันกำลังสิขึ้น อยู่กับคลองน้ำ ค่ะ เห็ดกำลังขึ้น มันเหมือน เห็ดบ่ทันได้ใหญ่เด้อค่ะเห็ดมันก็หวังตะออก มันขาใหญ่ๆ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ เบิ่งนี่ไหม เบิ่งค่ะ แต่ว่าเห็ดมันดอกบ่ใหญ่ เนี่ย กำลังขึ้นเต็มอยู่ เห็ดมันหังบ่ทันได้ใหญ่เบิ่ง นี่ไปเบิดเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ นี่ไปเบิดค่ะ เห็ดหังบ่ทันได้ดอกใหญ่ มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำ Yayak เลยค่ะเด้อ ป่านี้เห็ดออกบ่ค่อยหลายดอกค่ะ เบิ่งเห็ดกำลังงามอยู่แต่ว่ากำลังงาม เบิ่งค่ะ ไปหาต่อเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะคุณ เห็นบ่พุ่นนะ เพี่ค่ะ เห็ดมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่ว่ากำลังงามพี่น้อง บ่ได้ตัดเด้อค่ะเพราะว่า มันตัดยาก มีดก็เอามาอยู่ค่ะแต่ว่ามันหัง ตัดยากมันสิตัดจังซี่เลย มื้อนึงถือกล่องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ มื้อนึงก็เก็บเห็ด นี่คือมีดเด้อค่ะ มีดไอ้หาเห็ด มีดหาเห็ด เขาสิมีแนวปัดให้พร้อมนี่ ใส่งานหลาย <laughs> อันนี้ห้อยขากิน เห็ดหวงแต่สิเริ่มขึ้นเด้อค่ะ มองนี้ป้านี่เห็ดบ่ค่อยหลาย นั่นค่ะ เห็ดอีกชนิดหนึ่ง เห็ดขนเด้อค่ะ เห็ดไอ้ทองมันเป็นขนเนี่ยแซ่บเห็ดนี่เห็ดแซ่บ เห็ดอันนี้แซ่บเด้อค่ะเด้อ ทองมันสิเป็นขน เห็ดหนังไก่บ่เห็ดหนัง เดี๋ยว ให้แม่ยายยักไปเบิ้ง ในหนังสือก่อนเอาไปแกงเนาะค่ะเนาะ แกงร่วมกันกับเห็ด เห็ดมันปู เห็ดนี่แซ่บค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงร่วมกัน มีอีกบ่ เบิ่งค่ะเบิ่ง มันอยู่กับจังเสีย มันหังดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เห็นไหม เห็ดมันปูไหม ดอกมันบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ มัน ปีนี้มันใหญ่ซ่าเพราะว่า โอ้ช่วงนี้มันใหญ่ซ่าบ่แม่นปีนี้ขอโทษขออภัยค่ะ ช่วงนี้มันใหญ่ซ่าเพราะว่ามันฝนตกแล้ว ก็บ่ฮ้อน มันหนาว อากาศจักเป็นจังไดค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ดอกน้อยก็ติดมาน้ำเอามันไปโลดค่ะ เบิ่งหัก เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวค่อยตัดเนาะค่ะ เบิ่งโอ้ย เก็บเห็ดไหม มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งไอ้ดิ เก็บเห็ดเนาะค่ะ ก็เลยยากๆขอโทษขออภัยหลายๆ ตัดจังสีโหลดเนาะ ค่อย เบิ่ง อยู่ข้างคลองน้ำเลยค่ะ โอ้ เอายากแท้ จ้ะค่ะ อยู่ข้างคลองน้ำ เอายากยาก โอ้ย มันค่ะ เพียอยู่ในเพียอีก เห็นบ่ ใบสนบังค่ะ ใบสนมันบัง มากมากเด้อค่ะ Yayak มักหาเก็บเห็ดหลาย <laughs> แฟนห้ามก็บ่ฟัง แฟนบ่อยากให้มาเพราะว่า เขาป่าเนาะค่ะ บางเที่ยก็ไปกับหมู่บางเที่ยก็มาคนเดียว แต่ว่าป่าแถวนี้มันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะค่ะมันก็บ่เป็นตาย้านปานใดเพราะว่าเฮาชินกับมันแล้ว ถ้าเป็นป่าไกลๆป่าใหญ่ๆไกลๆก็ต้องไปกับหมู่หรือไปกับหยังจังซี่ค่ะเดี๋ยวมันหลง มาค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังลิ้นค่ะ เดี๋ยวยายยักษ์สิได้เฝ้าเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝนลิ้นฝนลิ้น ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เดี๋ยวเฝ้าเก็บ พี่น้องมาซอยยายยักษ์เก็บในเร็วเร็วเร็ว มาเร็วค่ะ มาจ้ามา มาซอยกันเก็บเห็ดพี่น้องโอ้ย โอ้ย ไปตกน้ำเพราะเห็ดเอา นึกว่าบูดเจ้าของบ่หัว บูดแตกตัวนี้เออ บูดยายยักษ์แตก เหยียบน้ำก็เปียกเออ เปียกไปแล้ว เบิ่งจ้า เห็นบ่พี่น้องเบิ่งขายาวยาวเบิ่งขาเห็ดไหม ขาใหญ่อีหลี โอ้แม่โอ้ยสมันงาม เห็ดขาใหญ่ เอาเว้นยายยักษ์กระโลนเอา เบิ่งค่ะ งามอีหลีเห็ดมันปู งามบ่พี่น้อง นั่นค่ะอยู่ใต้พุ่นก็มีเด้อค่ะ มีอีหลีพี่น้องจ้า เอามาเก็บซอยกันค่ะมาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บซอยกันค่ะ มาค่ะมา มันอยู่กับหญ้ามอดค่ะ เห็ดขึ้น ได้เห็ดตลอดอยู่เด้อ เมื่อนี้มาก็ได้เห็ดค่ะ เมื่อวานนี่ก็ได้เห็ด ถือว่า โชคดีอยู่ค่ะ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อบ่ได้มีเจตนา มัน แบบว่า มันบ่ถนัดทายน้ำหรอกอะ มือใหม่น้ำเนาะค่ะ Yayak กับบ่แม่นคนเก่ง ของตาสิหาเฮ็ดลองเฮ็ดเบิง ลองเฮ็ด YouTube เบิง เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากติดตามช่อง Khwam suk khang Yayak เด้อค่ะ Yayak มักหลายเด้อค่ะเก็บเห็ด ออกทุกมือก็ได้ นอนก็บ่หลับพี่น้อง นึกเห็นแต่เห็ด จักเป็นอีหยัง ถ้าบ่รู้ว่าพี่น้องเป็นคือกันบ่ค่ะ ยามหน้าเห็ด นึกถึงแต่เห็ด เนาะพี่น้องเนาะ มันหลายอีหลีค่ะ อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อค่ะ ผู้ใดที่เคยไปเก็บเห็ดก็สิม่วนเนาะค่ะเนาะ มันม่วนบัดนี้แฮ่งเห็นเห็ดแฮ่งบ่อยากออกจากป่า Yayak เป็นจังซั่นล่ะค่ะ แฮ่งเห็นเห็ดแฮ่งบ่อยากออก แฮ่งอยากไปต่อ ไปเรื่อยๆใจจริงเนี่ยโอ้ยถ้าแม่นเฮ็ดได้นี่ มานอนกลางเต็นท์อยู่ในป่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าเฮ็ดก็จังว่าแหละเพราะว่าในป่ามันก็ถึงมีสัตว์ ก็บ่รู้ว่ามีหยังแน่ วันนี้ก็ผู้คนนำเนาะค่ะเนาะ ก็น่ากลัว เดี๋ยวนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บนำโอ้ยใจอีหยังสารพัดสารเพ เอาม่วนนำ Yayak เลยค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ม่วนอีหลีเก็บเห็ดนี่ ฝนกะเที่ยว ลิ้นเที่ยวนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยว Yayak ก็สิ ขอลาไปก่อนดอกค่ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนอะ ฝากติดตามช่องของ Yayak เด้อค่ะ ความสุขของ Yayak คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะฝนมันลิ้น เดี๋ยว Yayak สิได้เก็บเห็ดแล้วสิฟ้าวกลับบ้าน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ มีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บสวัสดีค่ะ